รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สวัสดีค่ะ สวัสดีเมืองไทยกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะสำหรับสวัสดีเมืองไทยเรื่องแรกค่ะ รัฐบาลก็ได้เดินหน้าปราบผู้มีอิทธิพลหนุนใช้มาตรการทางสังคม ควบคู่การบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ เรื่องนี้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะคะว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับนะคะให้เร่งรัดดำเนินการตามกฎหมายกับผู้มีอิทธิพลอย่างถูกต้องและเป็นธรรมค่ะ โดยให้ดำเนินการตามนโยบายและแนวทางในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ที่เกี่ยวกับการปราบปรามผู้มีอิทธิพลจำนวน 3 ข้อ ก็คือ 1. ให้ดำเนินการจัดการผู้มีอิทธิพล 2. ให้รางวัลผู้ให้เบาะแส และ 3. ปกป้องคุ้มครองสิทธิพยานค่ะ ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวนะคะก็ได้ขับเคลื่อนแล้ว โดยกระทรวงมหาดไทยก็ได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ ให้ตรวจสอบผู้นำชุมชนที่มีอิทธิพล มีพฤติกรรมข่มขู่คุกคามประชาชน หรือทำเรื่องเสียหายทำความผิดกฎหมาย พร้อมเร่งดำเนินการตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ ข้อมูลล่าสุดนะคะ ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้จัดทำบัญชีผู้มีอิทธิพลเบ็ดเสร็จพบรายชื่อประมาณ 600-700 คนค่ะสำหรับพฤติกรรมที่เข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพลมี 16 ลักษณะนะคะ ก็คือเป็นนายทุนปล่อยกู้นอกระบบฮั้วประมูลงานราชการหักหัวคิวรถรับจ้าง ขูดรีดผู้ประกอบการ ลักลอบขนสินค้าหนีภาษี เปิดบ่อนการพนัน ลักลอบค้าประเวณี ลักลอบนำคนเข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมาย ล่อลวงแรงงานไปยังต่างประเทศ แก๊งต้มตุ๋นนักท่องเที่ยว มือปืนรับจ้าง รับจ้างทวงหนี้ด้วยการข่มขู่ใช้กำลัง ลักลอบค้าอาวุธสงครามปืนเถื่อน บุกรุกที่ดินสาธารณะ ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ เรียกรับผลประโยชน์บนเส้นทางหลวงสาธารณะ ผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เหล่านี้ก็คือผู้ที่มีลักษณะหรือว่าพฤติกรรมเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลทั้ง 16 ลักษณะค่ะ
ติดตามรับฟังรายการสวัสดีเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวัน